ส่วนมลกิจกรรมควาเพียงพระกริ่งได้ดีพินาศ68ครั้งที่73วันที่12กรกราคม2 5 6 8ข้าพเจ้านพักรังสีสวนขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริษตและมนต่างๆถวายพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาริยบูชา แต่ครูบาอาจารย์นั่งหลังขอจิตของพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและรูกได้มีสมาธิจดจ่อในขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิดชุดนี้สวดบทที่1ถึงบทที่11บทที่1บทกราบพ,พระต,รตรระไรอรหันสัมมาสัมพุทโธเพระวา่าผู้ตังพูวนตังงพิวาเจมีสวาคาโตเพระวตาธรรมโมธรรมังนามัซามีสุปิปันโนเพระว่โตสาวกตัง้งโพสังขังนมามั บทที่สองบทบูชาพระไครรีพินาสอารังสมาสัมพุจจุสุจิรงังปรีนิพุตโตคุเนหิเทารามาโตธานิปารมีหิจักทิสติยาวะชีวงงังอรังปุตังตัม,มังสังขังสาระนางังกัตโตภูเชมิรัตนะปยังตัมังจารามิโสตินาบทที่สามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสวีสุหจรคันชันตุเทวดา สัทธัมมังโมนีราสสะสุนันตุสักโมกตังสักเพกาเมจารูเปคิริสิขาราตเทสันตริเควิมาเนผีเบระเทจขามตะรุนนะคะนีเทหวันทุมผิเกเตภูม่าจยันตุเทวาเชลัทลวิสเมยะขับันทบนาคาวิสันตาสันติเกยังโมนีวารวจนังสาธุเมสุนันตุ ธรรมสวนกะโยัมพุท no ันตาธรรมสวนกโยัมพ <loads> <laughs> hmm. ุทันตาธรรมส่วนกโยัมพันตาบทที่สี่บทสวดปุพหะาคานามการนโมตัสสะเพะวตอระโัสมาสมบุทัสสะนโมตัสสะพะวตระโตสมาสมบุทัสสะนโมตัสสะพะวโตระโสตัสมาสัมบุทัสสะบทที่หาบทสวดได้สนานปัตะมีช่างเจนังกชามีธรรมงจนังกชามีสังฆเจนังกชามี ตัดยัปตีพุทธังสันนักรชามีตัดทยัปตธทำมังสะนังกระชามีตัดทยัปตีสังฆังสันังกระชามีตัดทยันตีพุทธังสันนักรชามีตัดทยัปตธทำมังสะนังกระชามีตัดทยัปตีสังฆังสันังกระชามีบทที่หกบทสวดสัจจะทริยกขาอนาจิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังอรังไหเตนะสัจจวะเชนะโสจิเมโหตุสัพพทานาจิเมสานังอัญญ ัมโมเมสานังวรังอิเตนะสาวจวัชเชนะสโสิเมโหตุสัพพทานาทิเมสานังอัญยังสังโฆเมสานังวรังเดนะสาวจวัชเชนะสโสิเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคัคคถาพุทธังนัเมรัตนภูตัสสลีละสิตังธั้มังนัเมรัตนภูตัสวิสุทธิสารังสังฆังนัเมรัตนภูตัสวิสุทธิสุทธิสุทิสุทิสุิ เอตังเมติรัตนังรัตนเตยวะหังกามาสัมโมสลิตะวัตถุวิเศษสป,ปูต,ตังติอัญโยนยญยุตตะพุนาโยควะสัป,ปวัตตังอสาามุมิตะยัมหิปิตะเทสทวายทาจันเตเอตังวินาตะทิตะเรสะมะสัมเวนะโยเกกะทาจิจะจิเอนจัปาตุภูตังคัมพียะระยนานะิจะยังอธิชุติสัตทังวิญยุหิปันทิตะชะเนหิ วิชัญย์ยะรูปรังโลกัมหิเกหิจิตตะทัจุปะลภปนียังเหสันจิสุทุกวิธีตังคุณนกา,ายตายะนาเมหิเยว,วะชะนะตายะวสิสุสตตัมปิสมุป,ปัส,สตาังมะนาสิมุทะสุทธะปสาทาทานังคุณยะธิกานะมะสมมุตตะมะ คุณนะภูมังทุกขาปโมจนะมุขสะสระน,งาานงระระังคตานังปูชาระเฮสุภะระมังอะพูชเนยัยงนิพานาสาัชิเกิยยุตธิปนิสกยัตังสัมมากิเลสมณะละโสธนะสิทิยาจัสมาธุกิอัอุสะเลหุปะเสวนียังตะเนหิจาปิสะอนังคะมะณียะเมวะตัสมาหิตังติรตะนังสระนังคตัมหะ นาติงจวังคนะเนสุณะมัส,สมานาปูเชมาจปาปสิสตังสุปสัน,นะจิตตาประธานุปปาริจริยาสารตาจาัปุญเยนาตาัถาสุกเเตนะสุขีทะเวมุเตเชนาตัสะกะสถาปิสุวัจิหนตุโยเจหะธรรมวิณยามหิปะมานะผู้โตโลกุตระปิสมโยนิยะโตสุโพชังกัสโสปนิสยะ จะยายะอะยัมปิโหตุวัชุตตะเยปะวิจิโตสุปัสสาจารโหมที่แปดบทส่วนนมกาสการสิทธิคธาถาโยโจขุมามโหมหะมะลาปะกัตโทสามังวะพุทโธสุกโตมุตโตม,มาลสสะปาสาวนิโมจยันโตรประเปสเคมัง,ง,ว,ยยง,งวินตังวินัยยังพุทธังวรันตังสีสามามิโตกัสสนาทันจะวินัยยักกันจัง ตันเตสาเตยเสียสิทิหนตุสพันตรายาจาวินาเมนตุธรรมโมทัโยโยทียาตัสสัตถุคัเสสิโลกัสสาสอุสุจิมะคังนิยานิโวธรรมทะรัสะการีสาตาวะโหสันติกโรสินโนธรรมังวรันตังเสียสามามิโมหะปะทารังอุปสันตชาหังตันเตยสะเตียสียสิทิหนตุสพันตรายาจาวินาเมนตุสัทธธรรมเสนาสุขตานุโพย โลกัสสพปะปูปะกิเลสะเชตาสันโตสะยังสันตินิโยชโกจัสสวะขาตธัมมังวิริยังกาโรติสังขังวรังตังเซยสามามีพุทธานุพุทธังสัมมาสีละติจริงตันเตจสาเตชโยสิเิหนตุสุปันตรายาจาวินาสเมนตุบทิก้าบทสวดนโมการะคาฐานโมอาระโตสัมมาสัมพุทธสัมมาเฮสโนนโมอุตมะธรรมัสสะสวะขา ปเสวะเตนิทานโมมหาสังขัสสาปิวิสุธทธสีละพิจิโนโมโอมะตายาราชสะร,รัตนตยัสสะตาทุกังนโมโอมะกาตีตาสะสะวัชุตยัตสะปิโมกาละปะพาเวนะวิคัชาตุปัทวาโมการานพาเวนะปุว,วัชิโหตุสัพพทาโมกาละสะเตเชนะวิจิมหิโภมิเตชาวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเลวเมสุตังไกกลงสมัยยังพระกวัสดกีสูริคารติกับปิล่าจุสมิงนะคะว่าเนมมหาตาทิสทงเสนาสิ่งพระเจ้มาเตหิพิภูตเสวะหิเสเปวารันเตหิทัสสหิจาลโลกะธาตุหิเทวตาอิปุยนัสสินเป็นดาวหงษ์ติโกตังพระสนายะพิภูตสงคันจะอัจโคตจุนังชตาวัสกัยการังเทวนาเอตัลโหศิยังโผลพระกวัสดกีสูริคารติกับปิล่าจุสมิงมหาวเนมหาตา ทีุ่สังเคนัสัตถีปฏิมาไดหิปุสเดหิสภเววารันเตหิทัสหิตจโลกัตถุตุหิเทวตาเอภูยานัสสันปิตตาโหติปควันตังทัศไนยะปิปุสังคันใจยานุณะไมยามปิเยนะปะขวะเตนุสัมเมยมะปุปสัมมิตวาปะวตโตสันติเกปเจกะคาถาปัสยามติอเดโฟตาเดวต้าสยทัปินามะปะรวาเวโสสัมมิชุตวาภาหังสุปัสไรยะปัสไรตังวาภาหังสัมมิชยะเอวเมวัสุตาวาเสสุ เอเวสุอันตะระหิตาปวัโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาปวันตามาภิวาเทตวะเอกมันตาทังสุเอกมันตังหิตาโคเอตตาเทวตาปวัโตสันติเกมังคตังอภัสสิมหาสมโยโวกนัสมิงเดวะกายาสมัคตาอะคัมหะอิมังธรรมะสมยังไหตาเยวะอภรายสังัขติอัตโก อ布าเทวต้าเพระว่าตสันเกมังถังอภาสิปรัตัะพิฆวสมาจะหังสุจิตังอัตโนอุชุลมากังสุสาทิวะเทตานิฆาเหตวายติยานิรขันติปันติตาติอตาโคะอ布拉เทวตาเพราะว่าตสันเกมังถังอภาสิเชตวะขีรังเชตวะปะลิงหังยินทขีลังโอหะจะมังเมชาเตจารติสุทามิมาลาจะภูมาตาสุตาสุสุขนาภาติอตาโคะอ布拉เทวต้าพระว่าตสันเกมังถังอภาสิ เปริติอียปยภูมิปะหายะมนุษย์สังเตหังเทวกายังปริภูเลสันติติอาระโขวกะว่าปิคุว่ามาเดสียาพุยนะพิภเวทัสสุโลกะธาตุสุเตวตาเสงิปติตาโหติตถากตังทัสนายยาปิคุสังพัญจายปิเตพิภเวอเหสงติตามัทธนาอรันโตสัมัสมุจเตวะสัมพิพวันตานังอิตาปรมายวะเทวตาเสงิปติตาเหสุงเสยยะหาภิ การะหิตยติเจดีคุเวภวิสันติอนาคตมัทนานังอรรันโตสัมมาสัุปุตเถสติภวิสันติสยะทัพีไมหะเตาระหิตอาจิติสานิพิคุเวเทวคยานังนามานิจิเวสานิพิคุเวเทวคยานังนามานิเทสามิพิคุเวเทวคยานังนามานิตังสุนาทะสอดทุกทางมนัสิกกโลทัพพัสสามิทิเอวัมพันเตปิโคเตติภูภวโตปัจจโสสุงปะควาเอตตะโวจะ สิโลกมโนกัสสามิยะทะปุม,มาทหัสสิตาเยสิตาคิลิตคภะหลังปะหิตตตาสมะหิตาปุโชสีหาวัะกัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตามนาสาสุธายุปสันนามานาวิลาพิโยเปสเตยตะวะวันเนกปิลาะเวทวโตโตมันติยิสัทธาสาวกเกศสเนระเตเทสสนนตว,เว,วคยยาปิกันตาเตวิชานาทพิโกโเตจะอตัตปาปมกรงสุตวะปุจสศาสนาเทสัมปตรุระหุงยานังอมนุสานะทัศนัง อภัยเกศตัตมรทัพพงสหัสสังอหะสตะพเริงสตังเอเกสหัส,สาน,านังอมุสานะมัทสุงอภัยเกนตัตตมาทัพพงที่สัสภาพลาอหุงท่านจะสะพังปัญญาวะวะคิดวานะจะคุม,มาตตโตอมติสัชขาภาวเกศสเนระเตนเนวกายานพิกันตาเตวิชนะหะพิโตเยว,วหังอิรงยิสามิคิราหิอนุภพอโสสัตตสหัสสาว,สวยขาคุมมากบาบิลงตวะอิเดมโตชุติมโดโหนังด้วสสินโนโมดามานพิกามุง ขุนนางสมิติวงศ์นางสัชหัตสาเหววายข่านานัตัววันนิโน่ที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสศินมวทัมนาวิกรมูลขุนนางสมิติวงศ์นางสัจจคิราติสัชหัตสายข่านานัตัววันนิโน่ที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสศินมวทัมนาวิกรมุลขุนนางสมิติวงศ์นางอิเจเตโสและสัหัตสายข่านานัตัววันนิโน่ที่มันโตชุติมันโตน้ำโตยสศินมวทัมนาวิกมูล พี่คุณนางสมิติงวงศนางเวสามิตาปัจจุบันยะดับนั้นนะตะว,วันนี้หน่อยที่มันโตชื่อติมตววาาตมัาน,าตมตานาโตน,น้ำโดตสดิลงโมธมนานพิกา,ารโม่พี่คุณนา,าสงาสามิติงวงศนางคุบิโรราชัยโกเวนุลัสสันเวสีนางพิโยนางสภาษารังยะระนัปนอินภปษสติคุบิโรราชัยโกโสปะคะสมิติวงศนางปุริมันจัดที่สังราชาทัตตะระโถภาสาสติ อันธมานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปิศาภวทิทนามามหันทลายทีมันโตชื่ติมันโตน้ำโตศสิโมมธมนามิกมงที่คุนังสมิติมนังท่านที่รันจะที่สังราชที่นโหตัปสสติขุมนานังอธิปติมหาราชายสัสิโสภจปิศาภวทิพยนาฏมามหันทลายที่มันโตชื่ติมันโตน้ำโตศสิงมมธมนามิกมงที่ขุนางสมิติ ขาชิมันจัตที่สังราชาลูกโคกษัตริย์สตินาคณาดิปเติมหาราชยศสิโสตุลปิฏฐะพโวที่นันน้มันหันตะไครที่มันโตชิมันโตน้ำตัสิโมโมธรรมนาพิกามพิภูนางสมิติมนาอุตตรันจัตที่สั่งราชากรเวโลตับกษตริยคขนะดิปไติมหาราชยศศิโสปุตตปิฏฐะพโวนะนามันหันตะไรที่มันตชิมันตน้ตัวิโมโมธรรมนาพิกามพิภูนางสมิติ สารโทตระินาวิววโรหะโกปชินเมนาวิรห์ปังโคุเวโรจรงหวังที่สองสตารโอเตมหานราชาสมันตาจักรุโรทิสาสพรารัมมนาอาคาัคขังสุวานกิกะปิลัมะัทเวเต,ตสังมายาวินโนทาสะอักูวาจริกาสภา,ามา,ายาคูเตนทุเวตนทุวิภูจักวิภูโตสหะจันทะโนประมาเสถโทจักวิโนคันดุนิคันดุจักปนาโทอมมเนโยจักเพวัสุโตจัมมาตาลิจิสัยโนจากกันทโคนและโรราชาสนอสัพโอะคุปจัตสิโกเจวะ ติมพะรูสุยวัชสาเอเตจันเยจะราชโนกนาปะสหาราชุฟิโมทมนาภิกมุงพิภุนังสัมมิตงวนางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหจรจยากำพัลสิปตะตาลาอาคูปายาคาสายาติทิมยังมุนาตะตะกัตถะจะอาคูนาคายสัสิโนรวนโอมหาณาโคสปาคาสัมมิตงวนางเยนาคาราเชสหัสหารันติวิสาทิชาปะกิทิสุทธดทศขูเวหายาสา เตวะนะมาสดตตาสตาสุปนัสกิติเจสตะนามังอะพยันตธานะพระราชานะมัสสุปนโตเกมามะกัสิโุโตสันหิวจาหิอุโววะหยันตานาคุปนาอะลังกังสุขุธรรมนุตาวจิระหะเนะสัมพุทธะอสุราสตาปาตโรวาตวะเสเตที่มโตโยสสิโนุไลกัญชามหาภิสมาอสุราทานุเวริยะสาเวปจิติสุจิติจักอาหา กหาราโทนะโมจีสหกัตันจะปริปุตานาสเพวเวโรจามากาสันในหิตวะบริสไนนางราหุปัตมุปภะมุสมัยโยธานิปันตเตทิภูนางสัพนิคิโนนางอาโพจะเทวาปทวีจะเตโชวายโยชุทามุวรุณาวรุณาเทวาสโมจัตเจศสาสะในตังกาวินากรยาอุเทวาเนสสุโนทัสน์เตชวิชาคยาสเปนานะตวานิโน ที่นี้มันโตชุ่มมันโตน้ตสัสินมคมพิกมุนกนงสมิงวนเวจูจัเทวาสหนีจัอาสมาจัตุเวยมาจัตโสูปนิสเทวาจันทมะคุรักิตาสุยสูปนิสัเทวาสุยมะคูรักิตาทนคขตาเิุรักิตวะอาคุมาตวะลาหามาลพูนังโมเตตตบะกขปิดนจดุพัสเดระชกยสเปนานตวันนที่มันโต่มนมันโตน้ำโตสัยสินมรนานพิกรมุนพิกรนาสมิา พระนิพพานสีนวัตุนาสหธรรมาจัจอุตตาจักเเนชิกาุริยะรุจาอกูอาคูวัสวัณยสีนวัตเสสเดรุชากยัสเพนานตวันนิโมดิมโตชุดิมันโน้ำโดยสินวัตรรมนาภิกษุมทิคุณสัพมิติะนาสมานามหาสมานาุสมสุตจิตุสก้าอาคูมโนุสก้าอาคาคูหาริโยเดวายะจัจจุตตาวัสนปาตเคามหาเปะคาอาคูเทวายัสสนวเสเดรชากยาสเพนานัตวันนิโน ตนนั้นตัวสิโนมรมนาธิกมงที่คุณนางสัตติมาสุตากรุหารุณาอาภูเวทนาสาวะสะพอทาจะใครหาพมะขอาบุญยวมจักนาสถามตาหารักชาเอสักาจัดยะสิโนอัจได้ัดอะย่างอากขปชมนยิสาอภิรสติ้าเศษใจทศชาติยะสัพเพนน้นะวันนี้หน่อยที่มันตัที่จิงตนั้นตัวสิโนมพอธรรมาภิกมุงที่คุณนางสมตติมาสุตตมกราอุสตายนาสาวะสะพ่าจะาพมกอาบจกราะทามาหาจัาอสักัดย ิมาติโนอาคุอาดะคุบันนิมิทาเจสุเดนิสากายาสเปโนนาตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตน้ำตวเสดจิโนโมทามนาปิการมุนพุปูนังสันวิสิงวะนังสัรเทเตเทลนิกายาสเปนานะตะวันิโนน้ำมันวายาเยนะอาคันชุงเยจานีเสดที่สดสหะาวุฒะชาติมักขีละโอคตินัมมะอาสวังตะเก็บมุคตารังมังคันจดังวะอสิตาติตังสุปรามาเปรมตโตชัปปุตตาอิจิมตโตสหัสนังกุมารโอเทโส Pues ここ nah, จะปักโสประคับสำสิงวะนังสหสตรพะมรรานังหากรรมนาิคิจตวันเนส้งเดสมิัสดุเเศไ่ปเจตะวะสัพปิโนเตสัญจะมัชโตอาคะหาริโตปริวาริโตเตจัสเพริกันเตสินเทเทเวสุครัมมะเกมาระเสนาภิกามิอัสสะกันหาสะอันทิยังอิทัคขาณถะปันถะกราเทนะปันธามาดูสมันตาปริวะเรถะมาวมุจิชักโวจิมังอิจิดาสหเสโน สัิปาณินาสะมหันจะสรังงตัววานาเปราวังยะขาปาวุสกูเมโภทายันโตสะอุชุโตตภาโสปัจจุทาวัติทั้งพุทโธอสัยยังวัสเสกันจะสภังอภิญายะววักกิจวายมัจตะุมาตโตตอมัสยิศสทาสาวเกศสเนระเตมาราเสนาปิกาเตวิชานะธาตุโตัวเตจะอาตพังมักการุสุตววพปุจสัสเสสน์ที่จารเกหิปะกามุยงสารุมันปิชิยูสะเพริสังฆามะปยาติตาเยสสสิโน โมทันติสหปูเตหิสาวกเตชะเนศุตาตีบทที่สิบเอ็ดบทส่วนมังคลสุตาอาสวนาจักพาลานังปันทิจานันจเสวนาปูชาจักปูชะเนียนังเอตัมมังมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจักภุเพจักกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปะนิธิจักเอตัมมังนนมุตตมังพาหุสัจจจัสิปัญจะนวิโยจัสุสิขิตโตสุปาสิตา ยาวาจาเอดมังมุตตะมังมาตาพุตุปัฏฐานังกุฏะทาละสังโหอนาคุดาจักรรมนตาเอดมังมุตตังทานันจะธรรมันจะริยาจัยาตักกานันจัสังโหอะนะวัชานิกรรมานิเอดมังมุตตังอารติวิรติปะปามัชฌปานาจัสสัญญโมอัปปมาโทจัตทมเมสุเอดมังมุตตังคาระโวจันิวาโตจัสันปุตีจัตกะตาญุตตา กาเลนะธรรมะโสวะนางเอตมังอมุตตมังอันติจะโสวะจัตสตาสัมมะนาณันจัตสุนังกาเลนะธรรมะสากะชาเอตันเยเอตมังอมุตตมังตะโอจักปรมาสารเลียนจัตอริยสัจจานะกัสณังนิพพานสัจจิปุญญาจัตเอตมังอมุตตมังพุทธัสะโลกะธรรมเมหิจิตตังยัสนักกรรมปฏิอโศกังวิละชังเถมังเอตมังอมุตตมังเอตาริสานิจตวานะ สัพพะทะมาปาร,รสาสุปาสัพพะทะโสเถรัสสันติดอันเตสังอังลมามุตตมันเตคลิพแอดไปส่วนบทที่12ถึงบทที่2ี